สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ มิมส่ำเดือน 5 แล้วพี่น้อง หัวบักใหญ่ครับผม คูดูคีรีอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ เป็นตาสะออนครับ เต็มเปี้ยเลยครับผม คันไผอยากได้ก็สั่งมาทางเพจพ่อน้องธัญญาแชนแนลนะครับ สวยๆครับ จัดให้สวยๆเลยครับ เอฟซี สู่ผู้สู่คนครับผม นี่ครับ ฮังนี่ อู้ย พี่น้อง ขาวๆครับผม หัวใหญ่ๆครับ โอ้ สะออนแฮงพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับ สั่งเป็นหัวเป็นฮังได้นะครับผม ส่งได้ครับผม ส่งห้องเย็นครับผม ตู้ รถตู้ครับ ไปเหนือล่องใต้ส่งได้ครับผม ฝากแหน่เด้อครับเด้อ เพจพ่อน้องธัญญาแชนแนลครับ หัวบักใหญ่ครับพี่น้อง อู้ ครับ ถืกแดดบ่ได้เด้อพี่น้อง เปียยุ่ยๆเลยครับนี่ ครับผม ครับ ไผสนจิตสนใจก็สั่งได้เด้อครับเด้อ